สวัสดีค่ะวันนี้ก็กลับมาพบกับน้องมาริเช่นเคยวันนี้เราก็อยู่ที่ประมงศึกตกปลานะทุกคนนะค่ายสเปซกันเช่นเคยเลยเอามาดูกันนะว่าวันนี้จะเป็นยังไงรอดไหมรอดไหมขอเริ่มที่ bet สองไปแบบไต่ bet ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วกันโอ้ทำไมวันนี้สัญญาณเน็ตไม่ค่อยจะดีเลยมีขีดเดียวโอ้ยอะไรครับเนี่ย มา สวยยิงสลับกันไปเรื่อยๆเลยนะทุกคนนะสวยมากสวยมากสวยมากเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเอาเรื่องจริงเอาเรื่องโอ้โห กำไรอยู่นะ ว่าไปพูดเป็นเล่นเออ ช่ำสวย โอ้กำไรร้อยเจ็ดสิบอุ๊ยสองร้อยอยู่นะ ยิงตัวเล็กเมื่อกี้เอาเรื่องอยู่
หยุดนะ หยุดนะ
มาเดี๋ยวเราจะจัดปูกันไปก่อน ด่านนี้ก็จะเป็นด่านปูนะทุกคนนะ ขอสวยๆสิ โอ้ยทุนเขาหนักมาก เจ็ดพันกับสี่หมื่นห้าดูเราดิมีหลักร้อย โอ้ พันหนึ่งยังไม่ถึงเลย มาสู้ค่ะทุกคนทุนน้อยแต่เราก็จะสู้สู้ในแบบของเราไปยาวๆ bet สองไปเรื่อยๆโอ้ยสวยบอกเลยว่าเราไม่จำเป็นต้องเล่น bet bet สูงๆเหมือนคนอื่นนะทุกคนนะเราทุนน้อยเราก็สามารถเล่น bet น้อยๆได้แตกเหมือนกันทุกคน
หยุดนะ
มา
ยอดไปเลย
นี่ ขอสวยๆไป ยาวๆโอ้โหมาดิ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 เก็บเหรียญไปนะจ๊ะสำหรับใครที่สนใจนะก็สามารถตามมาได้เลยทุกคนลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าแชทมาก็ได้ แอท เอ็ม ที สี่ สี่ มีแอดนำหน้าด้วยนะจ๊ะ มา อุ้ยคิดว่าเรายิงแตกไม่แตกนี่หว่าอุ้ยมาร้อยแปดเราเก็บเอากับพวกปลาฉลามนี่ก็ได้ทุกคนทุบมาสวยๆปึ้งเออโอเคได้อยู่ร้อยยี่สิบกับการทุบ bet สองทุกคนเอาเรื่องอยู่นะขึ้นมาแปดร้อยแล้ว อ่ะขอเพิ่ม bet เป็น bet สามยาวๆยังไง โอ้ไปแล้ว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 โอ้ยสวยร้อยสามสิบแปดมาดิขอกระสุนฟรีได้หรือเปล่า โอ้ไปแล้วว่ะ โอ้ไม่ชอบเลยใครที่เนี่ยใช้แบบว่าสายฟ้ากระพริบเนี่ยมันแบบทำไมไม่ยิงเอาเองวะ มาดิ ขอสวยสิ จัดปูมาก่อนเลย จัดปูมาอ้าวโอ้ยเรากดผิดใช่ไหมโอ้ ว่าอยู่ทำไมอันนี้เราหายไปไหนที่ไหนได้เรากดผิดโอ้โหก็บอกว่าไม่ชอบยังจะไปกดยีกจบกันเหลือลงมาสามร้อยเลยอุ้ยสวย โอเคเมื่อกี้เราไปกดผิดนะสายฟ้าไม่รู้ว่ามันคิดยังไงทุกคนมันคิดหนักอยู่นะถ้าเราทุนน้อยนี่เล่นสายฟ้ากระพริบไม่ได้นะ เพราะว่ามันแบบมันไม่รู้ว่ามันกี่วิยังไงอะ มา ขอสวยๆโอ้ได้ไหมเนี่ยกระสุนฟรีโอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมา
ปล่อยความพิโรธ
ของเราไหมสวยอุ้ยห้าสิบนัดทุกคน ได้อยู่จัดไป ยาวๆยาวๆ เออ ยาวไปเลยจ้ายาวไปเลย โอ้ย ยิงตัวใหญ่ไม่แตกนะ ได้มาเจ็ดสิบแปดบาท อ่ะ สู้กันต่อค่ะทุกคน อุ้ยมันจะเปลี่ยนด่านเหรอ ทำไมมัน เออ เก้าสิบมาอีกหกสิบ เป็นร้อยห้าสิบมาดิ ได้อยู่นะทุกคน แต่ตอนนี้เราเหมือนจะไม่ไหวละ เหมือนได้แต่คนอื่นเลย โอ้ my god ได้ไหมเนี่ย โอ้ย เปลี่ยนด่านอีกทุกคน โอ้โห แล้วเราจะไปยิงลิงแตกไหมเนี่ย ด่านนี้จะเป็นด่านลิงนะทุกคนนะ เป็นด่านที่ชอบมากๆ อ่ะ เดี๋ยวเราลองเก็บตัวเล็กไปก่อนละกัน นี่ไม่มีใครยิงเรายิงคนเดียวจ้ะ ชอบจ้า ยิงคนเดียวไปเลย เออ ไม่มีใครแย่งด้วย เป็นไง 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 สามร้อยถึงสี่ร้อยไหม โอ้ย ถึงนะ ถึงนะ ถึง ถึง ไม้ดิ ร้อยแปดสิบ ร้อยเจ็ดสิบ โห มาอีก เฮ้ย สวยมาก มา โอ้ย ขึ้นมาสี่ร้อยละ สวย สวย เป็นไงบอกแล้วว่าตัวน้อยก็สามารถเก็บได้ทุกคน เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน นี่ เป็นไง เจอฉลามเข้าไป ฉลามเราก็ยิงแตกนะ เหลือสามร้อยเก้าสิบ อืม ได้อีกสักตัวไหม สวย เจ็ดสิบสองมา สวย หกสิบเก้ามา ขออีกตัวได้หรือเปล่า มาอีกเจ็ดสิบสอง โอ้ทุกคนแล้วสัญญาวันนี้เน็ตเราไม่ค่อยดีด้วย ไม่รู้ว่ามันจะแตกตามหลังเราหรือเปล่านะ อ่ะ เดี๋ยวขอลองยิงตัวนี้ก่อน ได้ไหมเนี่ย สวย สวย โอ้โห เกือบไปแล้ว เป็นไง ขึ้นมาสี่ร้อยแปดสิบห้า เราต้องแบบค่อยๆยิงไปนะทุกคนเนี่ย ดูดิเขาใช้สายฟ้ากระพริบอะ ไม่รู้ว่ายังไง อ่ะ เดี๋ยวเราปล่อยจอยกันทุกคน เดี๋ยวเราจะจัดไปที่ราชาลิงกันเลยนะจ๊ะ สำหรับใครที่สนใจเกมนี้นะ อยู่ที่ค่ายสเปซทุกคนนะใครหาไม่เจอก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะ อ่ะ ขอจัดลิงไปเลย อู้ยทำไมต้องใช้อ่ะ ยิงแข่งกันดี โอ้โห มาดิ ยังไง โอ้โห ใครยิงแตก เขายิงแตก เรายังยิงได้ อ๋อ เบ็ดสี่ทุกคน นู่น คนนู้น โอ้โห เขาทุบกันฉ่ำ อื้อหือ ดูเขาดิ สองร้อย โอ้ย ไม่เท่าไหร่นะทุกคนนะ เบ็ดสี่ ได้แค่คูณร้อยเอง เดี๋ยวเจอเราเบ็ดสามเลย
โอ้ไม่นะ
ออกมาใหม่สิ โอ้สวย สี่สิบห้า โอ้ มา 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 ลิงมาแล้ว โอ้ แล้วเรือเหลือสองร้อย อุ้ย โอ้โห ดีนะที่เราได้นี้มาช่วย ขอจัดราชาลิงไป เอาเอ้ย เอา ไปกดทำไมเนี่ย ขอหน่อยสิราชาลิง ได้หรือเปล่า สวย เก็บฉลามมาก่อนละกัน โอ้ กระสุนเราจะหมด เราต้องไปเก็บ อุ้ย โอ้ เขายิงได้อีก เราได้วงล้อ ทำไมไม่ได้ราชาลิงเนี่ย เออ ลูกศรแดงไป ลูกศรแดงลงอีก เออ คูณสามร้อยมาเลย เออ โอ้คูณสามร้อยจริงทุกคน โอ้ย เก้าร้อย รอดแล้ว เรามีกระสุนยิงลิงแล้ว มา จัดไปรอบนี้เบ็ดห้า ไปเลย ใส่ไปค่ะทุกคน มาดิ มาดิ สู้ สู้ไม่ถอย สู้ไม่ถอย ใส่ยาวไม่เลิกลักด้วย เอาดิ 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 จัดเต็ม รอบนี้ต้องเป็นของฉัน ฉันขอเถอะนะ อย่ามายิงแย่งฉันสิ โอ้ย ได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ทุกคน โอ้ ขอขอเถอะขอเถอะขอขอขอเถอะนี่ไงเป็นไงล่ะรอบนี้ของเราทุบมาสวยๆไปเลย
มาแล้ว
โอ้โห โอ้ทุกคนโอ้ ยิงลิงมารู้เรื่อง สองพันห้าร้อย ได้เยอะกว่าเบ็ดไปอีกทุกคนโอเคเราพอเลยสำหรับวันนี้นะก็ประมาณนี้เลยสำหรับใครที่สนใจก็สามารถตามมาได้เลยนะจ๊ะลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าแจ้งมาก็ได้เด้อ แอท เอ็ม ที สี่ สี่ มีแอดนำหน้าด้วยจ้า